สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยกับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางของ PlayStation กันหน่อยนะครับ ที่ถ้าหากคนไหนที่เป็นแฟนๆของ PlayStation ห้า โดยเฉพาะเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่หลงรักกับตัวแบรนด์นี้นะครับ ก็อาจจะต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับด้านเงินเงินทองทองของบริษัท Sony กันหน่อยนะครับ ที่เขาเองก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ยอดของตัวรายได้ต่างๆ กับตัว service ของ Sony นะครับ ซึ่งมันก็รวมถึงทาง PlayStation ด้วยที่เป็นหัวหอกของรายได้หลักของ Sony อยู่ในเวลานี้ ก็มีการประกาศออกมากันแล้วกับตัวเลขในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าสภาพเรื่องของตัวตลาดนะครับ ตลาดทุนนะครับ ก็เรียกว่าราคาหุ้นของ Sony นั้นก็ดิ่ง และนี่ก็คงจะเป็นตัวสภาวะของตลาดทุนที่บอกออกมาได้อย่างดีเกี่ยวกับ Sony ในเวลานี้นะครับ แต่อันเนี้ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของในแวดวงวงการด้านการเงินอยู่แล้วนะครับ เรื่องของตัวมูลค่าหุ้นเนี่ยมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องธรรมดา แต่คราวนี้เราก็จะมาขอโฟกัสในเรื่องของตัวข้อมูลที่ทาง Sony เองได้มีการประกาศออกมานะครับ กับตัว ข้อมูลที่ทาง Sony ได้บอกเอาไว้กับตัวผลประกอบการในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่เกมเมอร์ในบ้านเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะตกใจนะครับว่ามันจริงเหรอ นั่นก็คือตัวยอดจำหน่ายตัวเครื่อง PlayStation ห้า ที่เกมเมอร์ในประเทศไทยของเราเองอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ บางคนเนี่ยยังจำเหตุการณ์ที่เรียกว่ายังผ่านไปได้ไม่นานมากนะครับ ก็กับการที่วิ่งเข้าคิวเพื่อที่จะซื้อตัวเครื่อง PlayStation ห้า นานกันหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวยอดจำหน่ายตัวเครื่อง PlayStation ห้า นี่แหละ มันก็ไม่เป็นไปตามเป้าที่ทาง Sony ได้คาดการเอาไว้นะครับ ซึ่งตัวเป้าเดิมเนี่ยที่เขาคาดการไว้ว่าถ้าสิ้นสุดในเดือนมีนาคมหรือเดือนหน้าเนี่ยที่จะถึงนี้นะครับ ทั้งปีเนี่ย Sony จะต้องขายตัวเครื่อง PlayStation ห้า ทั่วโลกเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านเครื่องนะครับ ก็เลยต้องทำการลดเป้าให้ลงเหลือเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเครื่อง ก็เรียกว่าหายไปถึง สี่ ล้านเครื่องเลยนะครับเพราะยอดตัวจำหน่ายตัวเครื่อง PlayStation ห้า ตัวปัจจุบันเนี่ยทั้งโลกนะครับก็จำหน่ายออกไปแล้วอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ ล้านเครื่อง อันนี้ตัดยอดในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ยังเหลืออีกประมาณ สาม เดือนนะครับ เดือนมกราผ่านไปแล้ว เดือนกุมภาก็กำลังจะผ่านไป แล้วก็ยังมีเดือนมีนาคม เดือนหน้าอีก หนึ่ง เดือนนะครับ ที่จะดูตัวยอดจำหน่ายเครื่องทั้ง สาม เดือนเนี่ยเอามารวมกัน ถ้าตัวเป้าเดิมนะครับที่ทาง Sony วางไว้คือ ยี่สิบห้า ล้านเครื่องดังนั้นในช่วง สาม เดือนที่จะถึงนี้นะครับ หรือว่าที่ผ่านมามกรากุมภามีนานะครับ เอาเป็นตัวเลขง่ายง่ายๆกลมๆแล้วกันนะครับ ก็เฉลี่ยแล้ว Sony เนี่ยจะต้องขายตัวเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยตกแล้วเฉลี่ยเดือนละประมาณเกือบๆสามล้านเครื่องนะครับ ถึงจะเป็นไปตามเป้าที่เดิมที่เขาคาดการไว้ แต่เนี่ย Sony ได้ทำการลดลงมาเหลือ ยี่สิบเอ็ด ล้านเครื่อง ก็จะเท่ากับว่า ตัวยอดจำหน่ายตัวเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยทั้ง สาม เดือนขอเพียงแค่ประมาณ สี่จุดห้า ล้าน สี่จุดหก ล้านเครื่องนะครับก็จะถึงเป้าที่ Sony ได้ทำการลดเป้ามาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเครื่องนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ลดลงมาเรียกว่าเกือบครึ่งๆเลยนะก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับกับตลาดเกมคอนโซลของทางฝั่ง PlayStation เพราะตัวเป้าที่วางไว้นั้นมันไม่เป็นไปตามที่คาดไว้แล้วก็ตัวเป้านั้นก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับมันก็อาจจะส่งผลให้กับสภาพตลาดของเหล่านักลงทุนเนี่ยก็อาจจะบอกมาได้เป็นอย่างดีนะครับในช่วงเวลานี้แต่เนี่ยมันก็ต้องรอดูกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า Sony เตรียมไม้เด็ดเอาไว้กับตัวเกมต่างๆที่จะออกจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับเรียกว่าตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์จนมาถึง ปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเรียกว่าเกมต่างๆบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า ที่มีให้เล่นเนี่ยเรียกว่าโอ้โห เพื่อนๆมีเวลาเล่นกันทันหรือเปล่าและตัวเกมหลายๆเกมเนี่ยก็เป็นเกมที่ชั้นนำทั้งนั้นนะครับชั้นนำทั้งนั้นแล้วก็ปิดท้ายเดือนกุมภาพันธ์อย่าลืมว่า Final Rebirth ก็จะออกอีกนะครับตัวเนี้ยก็อาจจะเป็นตัวที่จะกระตุ้นตัวยอดจำหน่ายเครื่อง PlayStation ห้า ได้ขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็เดือนมีนาคมก็ยังมีตัวเกมดีๆออกมาอีกเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเรามารอดูกันนะครับว่าหลังจากสิ้นสุดเดือนมีนาคมเนี่ยทาง PlayStation ห้า เนี่ยจะมีตัวยอด จำหน่ายตัวเครื่องเนี่ยได้ไปไปตามเป้าที่เขาวางเอาไว้ไหมว่าจะต้องจำหน่ายอยู่ที่ สี่จุดหก ล้านเครื่องนะครับซึ่งผมก็ถือว่าน่าจะเป็นเป้าที่ทางเขาเนี่ยมีการคิดวิเคราะห์เอาไว้แล้วแหละนะครับว่าน่าจะอยู่ในระดับนี้และดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเกินเป้านิดๆหน่อยๆก็ได้เช่นกันนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูตัวยอดจำหน่ายย้อนหลังกันนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โหไตรมาสล่าสุดเนี่ยเรียกว่าตัว PlayStation ห้า เนี่ยวางจำหน่ายไปแบบทะลุเป้านะครับก็คือ แปดจุดสอง ล้านเครื่องมากกว่าตัวไตรมาสอื่นๆที่เครื่อง PlayStation ห้า วางจำหน่ายมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งจากเกมเมอร์ชาวไทยด้วยนะครับในช่วงแคมเปญที่ผ่านมาเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับที่เครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยจัดโปรโมชั่นลดราคากันแบบโอ้โหเรียกว่า ระดับหมื่นต้นๆเลยทีเดียวนะครับจนเพื่อนๆบางคนเนี่ยนึกว่าเฮ้ยราคานี้มันจะกลับมาอีกกันหรือเปล่านะครับแต่เนี่ยก็โอ้โหรอกันมาเกือบจะเดือนกว่าๆแล้วเป็นราคาเย้ายวนขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่ได้โผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่ว่าอาจจะโผล่ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ซื้อกันในช่วงใกล้ๆนี้ก็ได้เช่นกันกับตัว PlayStation ห้า รุ่นโมเดลปกตินะครับหรือตัวอ้วนนั่นเองและตัวข้อมูลอีกตัวหนึ่งที่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับนั่นก็คือตัวยอดขายของตัวเกม Marvel Spider-Man ภาคที่สองนั่นเองนะครับที่ก็ได้มีการประกาศออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าจำหน่ายออกไปได้ทั่วโลกแล้ว มากถึง สิบ ล้านชุดนะครับ ก็เรียกว่าโอ้โหเป็นตัวเลขที่หลายๆคนก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่าโอ้ขายได้เยอะขนาดนี้เลยนะและถ้าหากนำข้อมูลหลุดนะครับที่หลุดออกมาช่วงประมาณเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นตามข่าวสื่อต่างๆก็บอกว่าตัวเกม Spider-Man ภาคที่สองทาง Sony เองนะครับหรือทาง PlayStation Studio ใช้งบในการพัฒนาและสร้างเนี่ยมากถึง สามร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเราคิดเป็นตัวเลขกลมๆนะครับเป็นเงินไทยเนี่ยก็เรียกว่าตัวเกมเนี่ยใช้เงินในการสร้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับโอ้โหเรียกว่ามหาศาลจริงๆแต่เมื่อพอมาดูตัวเลขยอดจำหน่ายตัวเกม Spider-Man ที่ออกมาได้อยู่ในระดับ สิบ ล้านชุดเนี่ยก็ถือว่าสอบผ่านนะครับและก็กำไรแน่แท้แน่นอนนะครับถ้าเราคิดเป็นตัวเลขกลมๆนะครับว่าเอาเกอ่าตัวยอดเนี่ย หนึ่ง copy เนี่ยเท่ากับประมาณ สองพัน บาทไทยแล้วกันนะครับก็เรียกว่าทั่วโลกเนี่ยที่ขายไปเนี่ยโซนี่โกยเงินเข้ามาแล้วประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะครับก็เกินเป้าพัฒนาสร้างไปเนี่ยประมาณ เก้าพัน ล้านบาทใช่ไหมครับเมื่อหักค่าดำเนินการทางการตลาดอะไรแบบเนี้ยที่เรียกว่าจัดเต็มทั่วโลกพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เชื่อว่าหักลบแล้วเนี่ยก็ยังมีสัดส่วนที่กำไรอยู่ก็ถือว่าสอบผ่านกับเกม Spider-Man ภาคที่สองนะครับและตัวข้อมูลชุดนี้ในมุมมองของทาง aconztv ที่มองไว้นะครับ Sony เองก็น่าจะต้องมีการปรับทัพพอสมควรแล้วนะครับและบอกว่ามันจะเริ่มขึ้นแล้วก็ไม่ผิดนะครับที่เพื่อนๆจะเห็นการทำการตลาดของ Sony เองหรือว่า PlayStation เนี่ยดูแปลกๆไปที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับอย่างตัวเกม Helldivers ภาคที่สองที่ทำราคาขายออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทกับบ้านเราเรียกว่ามันมีราคาเกมที่ถูกกว่าเกมอื่นๆหรือไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยก็ว่าได้นะครับถึงแม้บางคนจะบอกว่ามันคือเกมแบบ Live Service ก็ตามแถมได้มีการวางจำหน่ายในวันแรกพร้อมกับทางฝั่ง พี ซี บวกกับตัวเกมนี้ตอนนี้ยอดของผู้เล่นนะครับหรือยอดวางจำหน่ายนั้นก็ออกมาค่อนข้างที่จะสวยหรูนะครับตัวรายได้ตัวนี้ก็น่าจะใส่เข้ามาเพิ่มในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีได้เช่นกันนะครับหรือการทำการตลาดของอุปกรณ์เสริมอย่างตัว PlayStation ห้า นะครับที่เรียกว่า Accessory ต่างๆเนี่ยยกทัพกันมาแบบโอ้โหมันจะเยอะขนาดไหนนะครับอย่างเจ้าตัวเครื่อง PlayStation Portal นะครับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ตัวเสริมตัวเครื่อง PlayStation ห้า ที่มันก็น่าจะเป็นตัวสัญญาณการปลุกชีพตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาของ Sony และทาง PlayStation อีกครั้งได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับหรือการลดราคาของตัวระบบสมัครสมาชิกอย่างตัว PlayStation Plus ที่ลดสะบันหันแหลกเมื่อช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะครับและสิ่งเหล่านี้แหละนะครับก็บอกได้เลยว่า Sony เองกำลังต้องการตัวรายได้ที่เพิ่มเข้ามาให้กับบริษัทให้ได้มากเท่าที่จะทำได้และวิธีการทำการตลาดแบบนี้แหละครับที่มันก็จะทำได้ดีและก็ส่งผล ได้รวดเร็วที่สุด นั่นก็คือการอัดโปรโมชั่น หรือตัวแคมเปญที่มันต่อเนื่องตลอดทุกๆเดือนนะครับ และมันก็ได้ส่งผลดีกับทางฝั่งผู้บริโภคอย่างแบบพวกเราเนี่ยมากขึ้นแน่นอนนะครับ ที่จะได้ซื้อตัวผลิตภัณฑ์ของ PlayStation เนี่ยได้ในราคาที่ดี และก็คุ้มค่ากว่าช่วงเวลาอื่นๆ ดังนั้นผมเองก็บอกได้เลยว่าสาวก PlayStation ในปีนี้จะเห็นการบุกตลาดวิดีโอเกมทั้งด้านราคา ด้านของตัวซอฟต์แวร์หรือว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นตัวค่ายเกม Third Party ต่างๆ ที่จะออกมาให้เล่นกันแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับ เพราะเป้าที่โซนี่วางไว้กับตลาดเกมคอนโซลนั้นมันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไป หากคุณคือเกมเมอร์ต้องบอกเลยว่าสำหรับลูกค้ามือใหม่ เตรียมเจอโปรโมชั่นล่อตาล่อใจให้เสียตังค์ได้แน่นอน หรือถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็คงอยากจะซื้อตัว PlayStation ตัวสลิมรุ่นใหม่ มาแทนตัวเก่าก็ได้ เมื่อเห็นตัวโปรโมชั่นที่ล่อตาล่อใจ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ